คำว่าสงบ คือสงบจากตัณหา สงบจากความอยากความปรารถนา คำว่าสงบ ระงับ เนี่ย ระงับหมายถึง หยุด ระงับไม่แสดงอากัปกิริยา คือตัณหาระงับ ท่านอย่าไปเข้าใจว่าสงบ นะจะเกิดจากการนั่งหลับตา เพียงอย่างเดียวเท่านั้น จนจิตนี้ว่างล่องลอยอยู่ในอวกาศ นะ แต่พอออกจากตรงนั้นปุ๊บอยากได้ เกิดความปรารถนาที่อยากได้ความสงบนั่นอีกท่านคิดว่าแบบนี้มันสงบไหม เราไม่รู้เลยว่าเราจะสงบจากอะไร นะ แต่เราเข้าใจว่านู่นนั่งไปจน นะต้องไปถึงจิตว่าง ไปในที่ว่างๆนะมีแสงสว่างจ้า นะร่างกายนี้หายไป นะ จิตนี้ว่างล่องลอยอยู่ในจักรวาล นะอยู่ในแสงสว่างอยู่ในจักรวาล อยู่ในอวกาศ ก็ไปหมายเข้าใจว่า แบบนั้นเรียกว่าจิตว่าง พอจิตออกจากตรงนั้นถอนออกจากสภาวะว่างตรงนั้นมาเกิดความอยากได้ เกิดความปรารถนาที่อยากได้ความว่างนั้นอีก ท่านคิดว่ามันสงบไหม นี่แหละการฝึกแบบฤาษีการฝึกแบบฤาษีกับการฝึกแบบพระพุทธเจ้าจึงต่างกัน ต่างกันมาก ความสงบ ที่เหล่าชาวพุทธ นะ ที่เราที่อ้างตนว่าเป็นสาวกพระพุทธเจ้า เป็นนักบวช นะที่ควรฝึกควรตามหาคือความสงบอันปราศจาก ความอยากของจิตใจ เรียกว่าตัณหาสงบจากตัณหา สงบจากความปรารถนา ที่อยากได้ความสงบ และสงบจากความรังเกียจความไม่สงบ สงบจากตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ทีนี้เราจะสงบจากตัณหาได้ยังไง เราก็ต้องรู้จักตัณหาก่อน ถ้าเราไม่รู้จักตัณหาไม่เห็นตัณหา เราจะไม่มีทางสงบจากมันได้ เมื่อท่านเห็นตัณหา ที่มันปรากฏขึ้นในใจ นะ และศึกษาเรียนรู้มัน ท่านจะรู้เลยว่าใจที่ปราศจากตัณหานั่นคือความสงบอย่างแท้จริง ไม่ใช่การสงบแบบไปนั่งหลับตา นะ การนั่งหลับตาเป็นการฝึกจิตที่ละเอียด แต่ไม่ได้หมายที่จะไปเอาความสงบแบบนั้น ท่านสังเกตดูสิ ท่านนั่งด้วยด้วยตัณหาด้วยความอยาก คืออยากได้ความสงบท่านมีเป้าหมายแล้วว่าความคิดต้องไม่มี เพราะท่านคิดว่าความคิด เป็นความวุ่นวาย เสียงต้องไม่มี เสียงต้องเงียบ เพราะท่านคิดว่าท่านเข้าใจว่าเสียงเป็นความวุ่นวาย คนต้องไม่มีตาต้องไม่เห็นอะไร เพราะท่านเข้าใจว่า คนนำไปสู่ความวุ่นวาย พอท่านได้ยินเสียงปุ๊บท่านก็จะไม่สงบ เพราะมันผิดจากตัณหาผิดจากความปรารถนา พอท่านเห็นคนปุ๊บท่านก็จะว่าโอ้วุ่นวาย เห็นไหม ตัวผมเองเนี่ยผม ฝึก ผมตามหาสิ่งนี้มาหลายปีมาก ผมวุ่นวายกับเสียงวุ่นวายกับสิ่งที่ผมเห็นมากมาย เพราะผมเข้าใจอย่างนั้น จนวันหนึ่ง ผมจึงเข้าใจ ว่าสิ่งที่ผมเคยเข้าใจว่า มันวุ่นวายจริงๆแล้วมันไม่ได้วุ่นวายเลย แต่ที่มันวุ่นวาย เพราะมันไม่ถูกกับตัณหาในใจผมต่างหาก ผมนั่งสมาธิด้วยความหวังว่า ผมจะได้ยิน สิ่งที่เงียบ ไม่มีเสียงใดมารบกวน ผมจึงพาตัวเองหนีเข้าป่า หนีไปวัด เพราะหวังว่าวัดมันคงเงียบ เงียบมากกว่าอยู่บ้าน เพราะอยู่บ้านเป็นโรงงานมันไม่เงียบอยู่แล้ว จึงไปแสวงหาสถานที่เงียบๆ นะ พอนั่งหลับตา นะกำหนดจิตจะทำสมาธิ นะ ไก่มันก็ขันทีนี้ ไก่มันก็ขันอย่างหนักเลย ไอ้ตัวแรกมันขันตัวสองมันขันมันขันพร้อมๆกันทีนี้ขันพร้อมกันเป็นพันตัว ไก่ป่านะอยู่ที่วัด มันขันจนแบบ เรารู้สึกว่า เรารำคาญเสียงไก่นะ เพราะอะไรเพราะผมไม่ปรารถนาที่จะได้ยินเสียงใดๆทั้งนั้น เพราะในใจผมเข้าใจว่าเสียงนั้น มันวุ่นวาย การที่ไม่ได้ยินเสียงคงสงบดีเนาะ ผมรำคาญมากรำคาญเสียงไก่ ด้วยความรำคาญของผมมันร่างกายของผมหรือความเข้าใจผมมันนำไปสู่การกระทำชนิดใหม่คือ หยิบหูฟังขึ้นมา ผมจึงหยิบหูฟังขึ้นมาเสียบหูและจะเปิดเสียงธรรมะกบไว้ นะ เพราะว่าในโทรศัพท์ผมผมนี่โหลดธรรมะไว้เยอะ ก็เลยจะเปิดธรรมะเนี่ย อุดกล่อมไว้ เพื่อไม่ให้ไม่ได้ยินเสียงไก่ ให้ได้ยินแต่เสียงธรรมะ เกิดความ เอะใจเกิดคำถามขึ้นในใจว่า เสียงที่เรากำลังฟังอยู่ในในหูตอนนี้ มันก็คือเสียงเหมือนกัน แต่ทำไมเสียงนี้เราไม่รำคาญ แต่ทำไมเสียงไก่เรารำคาญ หากว่า เสียงคือความวุ่นวาย จริงๆแล้วเสียงไม่ได้วุ่นวายเลย เสียงมันไม่ได้วุ่นวายแม้แต่น้อย แต่มันมีความพอใจยินดีและความไม่พอใจไม่ยินดี อยู่ในนั้น ผมไม่พอใจเสียงไก่ ผมไม่ยอมรับ ผมไม่ปรารถนา ผมปฏิเสธความจริงที่ปรากฏขึ้น ผมปฏิเสธ ความจริง ของเสียงไก่ และมีสิ่งหนึ่งที่ผมยอมรับและผมพร้อมที่จะฟัง ผมปรารถนาที่จะได้ยินคือเสียงธรรมะ ผมจึงเห็นว่า เสียงไม่ได้วุ่นวาย ที่มันวุ่นวายเพราะเราไม่ยอมรับ โอ้ เราไม่ยอมรับเราไม่พร้อมที่จะฟังเราเราไม่ยอมรับเราปฏิเสธมัน เพราะตัณหา ผมเห็นเลยว่าตัณหานี่ครองใจผมณขณะนั้น พอผมเข้าใจตัวนี้ปุ๊บ เชื่อไหมว่าเสียงไก่ที่มันกำลังขันอยู่ ที่ผมเคยวุ่นวาย ผมกลับฟังมันได้อย่างอิสระ ผมกับ ต่อให้มันมันอยู่ข้างๆผมเนี่ย เอาไก่ทั้งป่านั่นน่ะ มันเลี้ยงไว้ข้างๆผมแล้วมันร้องพร้อมกันผมก็จะนั่งฟังมันได้อย่างอิสระ ผมก็โอ้ นะเขาเรียกว่าพอเริ่มเห็นเส้นทาง เริ่มเห็นแล้วเริ่มรู้จักแล้ว ว่า ขนาดได้ยินแต่ไม่วุ่นวาย เริ่มรู้จัก คำว่าสงบ